ตั้งแต่ประกาศว่าโสดคิดในใจว่าโอ้ยมันต้องมีเข้ามาบ้างแหละ ดีองดี
เออ
เอ็ม
เออ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้
เงียบเลยเจ้าค่ะเหรอ
เงียบเลยเจ้าค่ะ
เออ
ไม่มีจริงๆสะพายร้านทองเหรอ
สะพายร้านทองทองไหมคะ
ช่วงนี้ทองขึ้นซะด้วย
เออ
แต่ว่าก็คือหลายคนชมความสวยของอแมนด้าว่าแบบเอ้ยทำไมสวยจัง
อ่า อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวยจึ้ง เนสอะไรอย่างเงี้ย
ในละครใช่ไหม
ตัวจริงก็สวย
ชีวิตจริง
อ๋อแต่จริง
ค่ะ
ด้วย
ก็สวย โอ้ยขอบคุณค่ะ
ว่าไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ พยายามทุกวันเนาะ <laughs> ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ นอนแปดชั่วโมง ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ว้าว
นี่ไม่ได้แต่งหน้านะ
เออ
คือตื่นมาหน้าหน้าผมนี้เลย
มันเป็นอย่างนี้ใช
ขอ
่
ก็คือสวยพอ
รีมูเวอร์หน่อยค่ะ
ละครเสร็จแล้วปุ๊บเรื่อง
<laughs>
ปึ๊บ
พี่เกรทอ่ะ
เออ
ยังไงคะพี่เกด
เขาบอกว่าพี่เกรทพาไปแนะนำผู้รู้จักหน้าคุณเอยอะไรอย่างเงี้
หัวใจมันปึ้งไหมคะ
กับคุณดิว
ย
อ่
เออ
อธิบายแน่
า เราไปกันบ่อยๆอยู่แล้ว ใช่ มันเป็น
แต่หลายคนแซวบอกว่าเป็นแบบ พระ
เหมือนเป็นการไป
เอ
แนะนำแฟนใหม่
พบผู้ใหญ
อ่
เออ
เอาคือด้วยภาพอะเหมือนเราเป็นแค่สองคนที่เป็นนักแสดงในวันนั้น แต่ปกติอะมันจะมีคนอื่นไปด้วย พี่อเล็กก็ไป พี่เจมส์จิก็แบบเคยไป มันจะเป็นแก๊งที่นัดกินทานข้าวกันบ่อยๆ แต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นมันมีแค่ด้ากับพี่เกรทก็เลยเป็น
เป็นประเด็น
ภาพภาพออกมา มันก็เลย feel like ไปพบผู้ใหญ่
เออ
ค่ะ แต่จริงๆไม่ใช
แล้วคนก็แบบเออจูงกันไปขออนุญาตผู้ใหญ่คบกันหรือเปล่า
่ โอ้โห
ไปนั่นเลย
เลยเหรอคะ
เออ
เพราะพี่เกรทเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบอแมนด้าแบบ
นั่น
มาตาน่ะ
อ๋อ
จริง ที่บอกว่าเออแบบสเปคแบบอแมนด้า
อ๋อ
เออยังไงล่ะ
yeah
เพราะเราสวยไง
เออ
เออ
มันพูดยากเนาะ
เออ
ก็ไม่หรอกก็เป็นแบบพี่พี่น้องนักแสดงร่วมช่อง
พี่ก็มีท่าทีจีบเราไหมคะ หรือเขาเขินเราเสียจริตไหมเวลาเขาเจอเราอย่างเงี้ยด้า
ไม่มี
หรอ
ตั้งแต่ประกาศว่าโสดนะ เอาจริงๆประกาศว่าโสดคิดในใจว่าโอ้ยมันต้องมีเข้ามาบ้างแหละ
เออ
ดีอง
เออ
ดี เอ็ม
เออ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้
เงียบเลยเจ้าค่ะเหรอ
เงียบเลยเจ้าค่ะ
เออ
ไม่มีจริงๆ
เอออย่างก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวว่าพี่เกก็ ดี เอ็ม ไปหาเรา
คือมันเป็น feel แบบพี่น้องอะ
อ่า
แบบเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ว่าแบบ ไม่
แต่ยอมรับว่าเขา ดี เอ็ม จริงๆใช่ไหม
feel แบบ ดี เอ็ม แล้วก็โพสต์ story คือมันเป็นปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
เวลาไปเจอกันตามงานแล้วก็มีโพสต์สตอลง story
เตาะไหมเขาเตาะไหมเขาเตาะเราไหม
สะใภ้ร้านทองนะ
ไม่ต่อสะพายร้านทองเห
สะใภ้ร้านทอง
เออ
รอ
ทองไหมคะ
เออ
ช่วงนี้ทองขึ้นซะด้วย
เออเออ
ถ้าเขาถ้าเขาจีบล่ะเราโอเคไหม
ขอคิดดูก่อนนะคะพี่เกรท แต่เนี่ยเดี๋ยวสั่งเขาเลย
เออ
เออ
ไม่หรือเราเราเขาเรียกเรามาตรฐานสูงหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่น้องพี่น้อง
เรามาตรฐานสูงเหรอมาตรฐานสูงหรือกำแพงสูงด้าตอนนี้
อะไร ไม่สูงไม่สูงแต่คือ
เออ
คือเปิดโอกาสค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไร ไม่ได้ปิดกำแพงอะไรเข้ามาได้ แต่ว่าณตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ
เออ
รอบข้างเราดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมงาน แล้วก็แบบทุกคนที่อยู่รอบตัวเราคือดีมาก เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรให้เติมเต็ม
อ่
เออณ
เรียก
า
ตอนนี้นะ
ว่าเรือผีไหมคะหรือว่าเป็น
อะไรนะคะ
คู่จิ้นหรือว่าเรือผี
เออ
เรือผีแปลว่าอะไรอะ
เรือผีแปลว่าแบบ
เลือกผีแบบ
แบบจอ
ไม่น่าจะคู่กันได้
เออ
จี้อ่ะ
แต่ก็
เกินเกินความ
เออ
เออ
คาดคิดอะคน
แต่ก็จิ้นกัน
เออเรือที่ไม่คนจิ้นน่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
แบบผีผลักแล้วก็เออจุ๊บแจ๊บอะไรเงี้ย
อ๋อผีอ๋อผี
เออ
เออ
ภาค
มีจุ๊บแจ๊บด้วยนั่นแน่เห็นไหมล่ะ
แจ๊บ
แบบว่า
มีโอกาสไหม
เออ
แฟนคลับก็เชียร์
เราว่าไงบ้างนะแต่ว่าก็คือตอนนี้โสดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
ไม่เหงา
ไม่เหงา
จีบได้
จีบได้
แล้วถ้าพี่เกรทเขามาสัมภาษณ์ต่อแล้วเขาบอกว่าโอเคครับผมอยากจีบอแมนด้า
ได้
โอ้ถามเขาไปถามเขาก่อน
สมมุติไงสมมติแต่ถ้าเขาตอบปุ๊บเอ้ย
สมมุติเก่งมาก
เออ
ไปถามเขาก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
สเปคเรา
เออ
กัน
ได้ไหมพี่เกดอะ
ทำดำแดด
<laughs>
ดำแดดก็เขาบอกมา
ใครพูดเมื่อกี้
พี่แจ๊ค
เขาบอกมา
รู้สึกว่าพอพอเริ่มโตขึ้นสเปคมันเริ่มแบบมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตาแล้วว่ามันอยู่ที่นิสัยใจคอมากกว่าเราเหมือนหาเพื่อนร่วมชีวิตอะค่ะ
อ่า
อืม
เออ
เพราะว่าความสวยความหล่อเดี๋ยวแก่มามันก็หายไปหมด
เออ
แล้วอย่างพี่เกรทนิสัยใจคอได้ไหมคะ เอ้ยชมเก่งจังเลย พี่เกรทนิสัยดีค่ะน่ารักค่ะ
เออ